สวัสดีครับเพื่อนๆผมบาสนะครับและตอนนี้เราอยู่กันในคลิปทำความรู้จัก Warlock Improvement ครับผม ขออนุญาตเริ่มจากตรงนี้เลยแล้วกันนะครับนั่นคือสกิล Reading Spell Book นั่นเองนะครับโดยสกิลเนี่ยจะปรับรูปแบบใหม่นะครับจาก Active นะครับเปลี่ยนเป็น Passive ก็คือสกิลติดตัวนั่นเอง ซึ่งจะบังคับอัพสกิล Freezing Spell หนึ่งนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะปล่อยสกิลที่จำมาไม่ได้นะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะมีอินเท่าไหร่ก็แล้วแต่เพื่อนต้องอัพสกิลนี้หนึ่งนะครับที่ต้องเริ่มจากจุดนี้นะเพราะว่าหนังสือที่เพื่อนๆเคยมีนะครับหนังสือ Spell Book สกิล Comet แบบเก่าเนี่ยจะไม่สามารถใช้ได้แล้วนะครับเพื่อนๆจะเอาไปขายกับ เอ็น พี ซี หรือว่าจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกแล้วกันนะครับโดยหนังสือทุกเล่มที่เพื่อนๆมีนะครับจะไม่สามารถใช้ได้ต้องซื้อใหม่ทั้งหมดนะครับเล่มเก่าไม่สามารถใช้ได้ต้องใช้เล่มใหม่เท่านั้นนะครับโอเคก็เหมือนเดิมเลยนะสำหรับสกิลของคลาสสองเนี่ยก็มีทั้งหมดเล่มละ หนึ่งแสนเนาะสกิลคลาสสามอย่าง Earth Strain Crimson Rock ก็จะอยู่ที่ ห้าแสนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็สกิลระดับพิเศษนะครับก็คือ Comet กับ Data เนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่ทำ quest แล้วเนี่ยก็สามารถมาซื้อได้เลย แต่ว่าเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ทำ quest ก็เหมือนเดิมเนาะต้องทำ quest ก่อนนะครับถึงสามารถจะซื้อได้นะครับสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนหนังสือ Spell Book สกิลต่างๆได้ปกตินะครับซึ่งราคาก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกแล้วกันนะครับแล้วในส่วนของการใช้งานเนี่ยใช้งานยังไงนะครับง่ายมากต้องบอกเลยว่าลดขั้นตอนการใช้งานแบบเก่าเนี่ยสกิล Reading Spell Book จะเป็นแบบสกิล Active ใช่ไหมครับเพื่อนๆจะต้องกดแล้วมันก็จะมีฟังก์ชันหน้าจอขึ้นมาให้เพื่อนๆเลือกสกิลที่จะจำใช่ไหมครับแบบใหม่นะครับเพื่อนๆสามารถเอาหนังสือนะครับที่ซื้อจากร้านเมื่อกี้นี้นะหรือว่าไปซื้อกับผู้เล่นกันเองเนาะเอามาวางไว้ตรง shortcut ได้เลยนะครับจากของผมเนี่ยไว้ที่ เอฟ สาม นะครับก็ผมกด เอฟ สาม ผมก็จะจำสกิลที่ผมจำมาได้เลย แล้วก็กดปล่อย release ปกติเลยครับ กล่าวคือลดขั้นตอนจาก สาม ขั้นตอนเนาะก็คือกด Reading Spell Book กดเลือกสกิลที่จะจำแล้วก็กด Release เหลือเพียงเอาสมุดขึ้นมาไว้ที่ shortcut แล้วกดที่สกิลแล้วก็กดที่ shortcut อันนั้นครับหนึ่งแล้วก็ Release สอง ลดขั้นตอนลงมาเหลือแค่เพียง สอง ขั้นตอนเองนะครับ ส่วนวิธีการจะจำเพิ่มเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถกดที่ shortcut เดิมได้เลยนะครับ ก็คืออย่างตัวผมเนี่ยสามารถจำ Comet ได้ สอง ครั้งนะผมก็กดที่ shortcut หนังสือ Comet สองครั้งได้เลยนะครับ หนึ่ง สอง แล้วก็ปล่อย release ออกมา สอง ครั้งนะครับ หนึ่ง สอง ตามลำดับนะครับ แบบนี้เนาะต้องบอกเลยว่าจะทำให้เพื่อนๆทุกคนที่เล่น Warlock หรือสนใจที่อยากจะมาเล่น Warlock นะสะดวกในการเล่นมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ บอกเลยเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ในส่วนของการปรับปรุงอันแรกนี้นะครับ ในส่วนของ part สกิลนะผมขอเริ่มที่สกิล Comet แล้วกันเนาะเพราะว่าเป็นสกิลอเนกประสงค์นะครับที่ผมจะใช้สกิลนี้เรื่อยๆในคลิปเลยนะครับสกิล Comet เนี่ยก็ยกเลิกการใช้ Gemstone แล้วนะครับเพื่อนๆ ยกเลิกระบบ partner เนาะระบบ partner ก็คือหากมีปาหากมี Warlock ในปาร์ตี้เนี่ยก็จะไม่เสีย gem แล้วก็ monster ที่จะโดนสกิลเนี้ยจะโดน damage แรงเท่ากันทั้งหมดทุกพื้นที่นะครับ ก็ลดการใช้ เอส พี ลง ไม่มี debuff ทำให้ติด burn แล้วนะครับ Fix Cast เนี่ยจะเหลือ สอง วิทุกเลเวลสกิลแล้วนะครับลดไล่แปรผันลงนะครับ ตามนี้เลยเนาะลด cooldown สกิลลงนะครับเหลือ ยี่สิบ วิ ลด delay ลงนะครับเหลือ หนึ่งจุดห้า ซึ่งมีผลในการที่เราจำสกิลเนาะแล้วก็ปล่อยได้อย่างต่อเนื่องมากขึ้นนะครับ แล้วก็จำนวนฮิตนะครับลดลงนะครับเหลือแค่ สิบ ฮิตนะครับแล้วก็ลดระยะการโจมตีลงด้วยนะครับเหลือ สิบสามคูณสิบสาม ช่องนะครับ ยกเลิกเรื่องที่ว่า monster ที่อยู่ตรงกลางจะได้รับ damage สูงสุด รอบๆจะโดน damage ลดหลั่งลงไปอันนี้คือยกเลิกในส่วนนี้แล้วเนาะไม่ว่าไม่ว่า monster จะอยู่ส่วนไหนของสกิลก็โดนแรงมันแบบเต็มๆแล้วนะครับเพิ่มสกิล base level ขึ้นมานะก็คือสกิลเติบโตนั่นเองนะครับ ยิ่งเพื่อนๆเติบโตเลเวลสูงขึ้นเปอร์เซ็นต์สกิลก็จะยิ่งมากขึ้นไปด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็พิเศษเลยนะครับ เพิ่ม debuff ใหม่ครับ Magical Intoxication นะครับ ที่เป้าหมายเป็นเวลา ยี่สิบ วิเนาะเป้าหมายนะครับจะโดน damage ทุกธาตุแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับ โดยที่ damage ของ Comet ดอกแรกของผม damage อยู่ที่เท่าไหร่เรามาดูกันครับสามล้านสี่นับนี่คือ damage ของ Comet ที่ผมทำได้นะครับ แล้วเพิ่ม damage ขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือเท่าไหร่ครับของสามล้านสี่เอาสามล้านสี่มาหารสองนะครับเพื่อนๆเมื่อเพื่อนๆเอาสามล้านสี่มาหารสองเนี่ยมันจะได้หนึ่งล้านเจ็ดแสนใช่ไหมครับ จาก damage สามล้านสี่แสนเนี่ยเพิ่มมาอีกหนึ่งล้านเจ็ดแสน damage ก็จะเป็นที่ห้าล้านหนึ่งแสนใช่ไหมเรามาดูกันว่ามันจะถึงไหมนะครับเมื่อกี้ debuff ปัญหาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เนาะ อ่ะดอกนี้ดันสามล้านหกอีก อ่ะกดจำแล้วก็ปล่อย เป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆเข้าใจไหมว่า monster เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น monster ธรรมดาหรือ monster บอสนะ มันโดน damage แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเพื่อนๆทำได้ปกตินะครับ ก็ยังไงเพื่อนๆที่มี Warlock เป็นตัว debuff ในตี้นะครับ ก็ลองดูกันเนาะลองไปบันทึก damage ที่เราทำได้กับแอมดาเรียสเขียวก็ได้ แล้วก็ให้แอมดาเรียสเขียวโดน debuff Comet เนี่ย แล้ว damage จะแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไหมนะครับ อันนี้อย่างที่ผม test ดูเสาแต่อันเนี้ยมันไม่มี defense เนาะมันไม่มี defense มันก็เลย damage ก็ค่อนข้างจะรับเต็มๆนะครับ ส่วนของจริงเป็นไงต้องลอง test ดูนะครับ โอเคเราเริ่มต้นกันที่สกิลของ high class นะครับ ก็คือ Magic Power หรือว่า Magical Amplify นั่นเองนะครับ ก็จะเพิ่มผลจากเดิมเนาะจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้อยู่นะครับก็จะแรงขึ้นเท่าตัวเลยนะครับ ก็ผมไปสอบถามที่กลุ่ม Warlock มาเขาได้หลายคนก็ใช้นะครับสำหรับใช้สกิลเปิดอย่างเช่น Chain Lightning นั่นเองนะครับ แต่อย่างในคลิปเนี่ยเพื่อนๆที่เห็นเนี่ยเป็นเวอร์ชันใหม่เนาะเป็นเพิ่ม เอ็ม เอ ที เค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งจะอยู่ผลยาว หนึ่ง นาทีเลยนะครับแบบนี้ นี่นะครับผมผลจะอยู่ทางนี้แทนไม่ใช่แบบสกิลแบบว่าเป็นเขาแล้วก็คือกดสกิล buff หนึ่งครั้งโจมตีได้หนึ่งครั้งไม่ใช่แล้วนะครับแต่เป็นสกิลที่อยู่ติดตัวยาวถึงหกสิบวิเลยทีเดียวนะครับทำให้ผมเนี่ยเล่นคู่กับสกิลนี้นะครับสกิล Recock กันเองเนาะผมจะอัพแค่หนึ่งพอเป็นแบบนี้มันก็จะหมดพร้อมกันทำให้ผมเนี่ยไม่หลุดทำให้ตัวผมเนี่ยไม่หลุดที่จะ buff สองสกิลนี้เลยนะครับเพราะผมจะทำได้เนาะเพราะว่าถ้าสกิลนี้หมดนั่นหมายความว่าสกิล Recock ก็หมดเช่นกันครับผมถัดมาที่สกิล summon ball ธาตุนะครับก็ทุกธาตุเลยเนาะ summon ไฟน้ำลมแล้วก็ดินนะครับจะลดสกิลลงนะครับจากห้าสกิลเนี่ยเหลือแค่สองสกิลนะครับที่เลเวลหนึ่งก็เหมือนเดิมเนาะ summon หนึ่งลูกแต่ว่าที่เลเวลสองเนี่ยจะ summon ห้าลูกแบบสกิลเลเวลห้าเลยนะสำหรับเพื่อนๆที่เล่น Theta Vortex เนี่ยก็จะลดการอัพสกิลไปได้เยอะเลยนะบอกเลยว่าช่วยเพื่อนๆได้เยอะเลยทีเดียวนะครับก็ถ้ากดเวลสองก็จะได้ห้าลูกเลยเนาะทีเดียวนะแต่ผมไม่ได้อัพมานะเพราะผมไม่ได้เล่น Theta Vortex นะครับ โอเคถัดมาเป็นสกิล Soul Expansion นะครับก็ปรับสู่ความแรงสกิลใหม่นะครับเพื่อนๆจากเดิมเนี่ย เอ็ม เอ ที เค เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแบบใหม่เนี่ยจะได้ เอ็ม เอ ที เค สกิลเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเรียกได้ว่าเพิ่มมาค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะครับจาก เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถัดมาที่สกิล Earth Strain นะครับก็ลด cooldown สกิลลงนะครับจาก สิบ วิเหลือ เจ็ด วินะครับแล้วก็ลด delay ลงด้วยเหลือ ศูนย์จุดห้า วิ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะสำหรับเพื่อนๆที่จะเล่นแบบจำสกิลเนาะการจำสกิลเนี่ยเราเราจะติดแค่ delay เนาะการที่สกิลลดให้เองเนี่ยมันจะทำให้เราสแปมได้รัวมากขึ้นนะครับแต่ว่าจะไม่ปลดอุปกรณ์มาใหม่แล้วนะครับปรับสูตรความแรงสกิลใหม่นะครับแบบนี้เลย จากเดิมความแรงจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เอ็ม ที เค เปอร์เซ็นต์ เนาะเปลี่ยนใหม่เนี่ยเป็นอย่างนี้เลยนะ สี่พันเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอ ที เค เลยนะครับเพื่อนๆ ถัดมาที่สกิล Crimson Rock กันบ้างนะครับต้องบอกว่าปรับสูตรความแรงสกิลใหม่เช่นกันนะครับเรียกได้ว่าเพิ่มมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับจากเดิม สองพันแปดร้อย เอ็ม เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ เนาะของใหม่เนี่ยจะอยู่ที่ สามพันเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพิ่มมาเนี่ยเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอ ที เค สกิลเลยนะครับแล้วก็ลด delay ลงนะครับจาก สอง วิเหลือ ศูนย์จุดห้า วิเช่นเดียวกันกับสกิล Earth Strain เนาะเราก็สามารถสแปมสกิลนี้ใหม่ที่เราจำสกิลได้ง่ายขึ้นเนี่ยก็จะปล่อยได้รัวขึ้นด้วยนะครับด้วย delay เนี่ยลดลงจาก สอง วิเหลือ ศูนย์จุดห้า นะครับปรับตัวคูณ scale base level เข้าไปคำนวณ damage ใหม่นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงนะครับในส่วนนี้เนาะก็แต่ว่าไม่มี debuff stun เป้าหมายแล้วนะครับผม ถัดมาที่สกิล Hell Inferno นะครับ ปรับรูปแบบการโจมตีใหม่นะ เป็นสกิลหมู่แล้วนะครับผมก็คือตามนี้เลยเนาะห้าคูณห้าช่องที่เลเวลห้านะครับ ปรับสูตรคำนวณ damage เปอร์เซ็นต์สกิลใหม่นะครับ ที่โจมตีธาตุไฟนะครับหนึ่งฮิตนะครับเลเวลสกิลคูณ สี่ร้อย ก็คือได้ สองพันเปอร์เซ็นต์ เนาะส่วนธาตุมืดเนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบสามฮิตนะครับ สามพันเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ไม่มี debuff burn เป้าหมายแล้วนะครับ แต่ว่ามีข้อเสียเลยก็คือเพิ่ม cooldown สกิลนะครับที่สามวินะ แต่ว่าลด delay สกิลให้นะครับเหลือ ศูนย์จุดห้า นะครับ เพิ่มการใช้ เอส พี มากขึ้นนะครับ ตามนี้เลยสำหรับเพื่อนๆที่งงนะครับว่าโจมตีหนึ่งฮิตจะโจมตีสามฮิตเป็นยังไงเดี๋ยวขึ้นภาพไปดูนะ ผมบอกเลยภาพนี้ผมโคตรภูมิใจนำเสนอการถ่ายรูปมาเลยนะครับ monster ที่ผมโจมตีเป็นเนี่ยก็คือเป็น Orc Skeleton กับ Orc Zombie เนาะ monster สองตัวนี้จะไม่โดน damage ธาตุมืดใช่ไหมครับแต่ว่าโดน damage ธาตุไฟเพื่อนๆเห็นไหมครับว่า damage ที่มันขึ้นมาเป็นตัวเลขสีขาวนั่นครับนั่นเป็นการบอกว่าสกิลธาตุไฟก็เป็นหมู่ด้วยนะไม่ใช่แค่สกิลธาตุมืดนะครับส่วนเห็ดเนี่ยที่โดนโจมตีธาตุมืดอย่างที่เห็นเลยครับว่าเป็นการโจมตีสามฮิตแบบนั้นนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงเนาะก็สรุปสั้นเลยทั้งโจมตีธาตุไฟและโจมตีธาตุมืดนะครับเป็นสกิลหมู่ทั้งสองอย่างเลยนะครับสำหรับสกิล Hell Inferno ครับผมถัดมาเป็นคู่สกิลสุดท้ายแล้วนะครับเป็นสกิล combo กันนะขออนุญาตขึ้นตัวหนังสือใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่ามันรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับก็สกิล Frost Mighty นะครับปรับจากการที่เรากดแล้วมันจะออกเลยนะเป็นเหมือนเป็นหมอกออกมาเนาะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีเป็นการต้องเลือกหนึ่งเป้าหมายนะครับแล้วก็กระจาย damage แต่ว่าสกิลนี้สามารถเลือกเป้าหมายพื้นที่ว่างๆได้นะไม่จำเป็นต้องมี monster ให้เราเลือกนะครับแล้วก็เพิ่ม debuff ใหม่เข้ามานะก็คือ debuff Frost นั่นเองนะจะทำให้ศัตรูนั้นติดโดน damage สกิล Jack Frost แรงขึ้นนะครับแต่มีผลเดี๋ยวเราอธิบายในส่วนของสกิล Jack Frost อีกทีนะครับกับ monster ทุกประเภทเลยนะไม่ว่าจะเป็น monster ทั่วไปบอสหรือว่าคนนะครับโดนเหมือนกันหมดนะปรับ damage สกิลจำนวนฮิตใหม่นะครับก็คืออย่างของผมเนี่ยเป็นสกิลเลเวลสามเนาะก็จะเป็นการโจมตีแบบสามฮิตนั่นเองนะครับ ถัดมาที่สกิล Jack Frost ครับเช่นเดียวกันนะครับจากเดิมเป็นสกิลที่กดแล้วออกมาเลยเนาะรอบตัวของเรานะครับแบบกว้างมากเลยนะครับเปลี่ยนเป็นแบบเลือกเป้าหมายนะครับแล้วก็กระจาย damage ซึ่งต้องมีเป้าหมายให้เลือกเท่านั้นไม่สามารถใช้บนพื้นได้เหมือนสกิล Frost Mighty นะครับไม่สามารถโจมตีใส่สถานะ freezing ได้แล้วคือแข็งครับแต่ว่าโจมตีใส่ Frost เนี่ยก็จะเพิ่ม damage ขึ้นมานะครับไม่ทำให้เป้าหมายติดสถานะ Frozen แล้วนะครับเพิ่ม cooldown สกิลเข้ามาสี่วิทำให้สกิล Jack Frost เนี่ยถูกเพิ่มเป็นหนังสือเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับก็สามารถไปซื้อกันที่ร้านหนังสือได้นะครับปรับสูตรความแรงสกิลใหม่นะครับหากเพื่อนๆใช้กับ monster ที่ไม่ติด Frost นะครับเปอร์เซ็นต์สกิลเนี่ยก็จะอยู่ที่ สองพัน ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ Matk นะครับ แต่ว่าหาก monster ที่สถานะ Frost จาก Frost Mighty เนี่ย ก็จะโดนความแรงอยู่ที่ สี่พันสองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ปัญหาใหญ่เลยก็คือสกิล Frost Mighty มันมี cooldown อะ Jack Frost เราใช้ได้รัวๆก็จริงเนาะแต่การจำหนังสือนะครับ แต่ว่า Frost Mighty มันติด cooldown สาม วิเลยนะครับเพื่อนๆ ก็จบไปแล้วนะครับในส่วนของ Warlock Improvement นะครับ หากหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับ โดยส่วนใหญ่คลิปช่องผมจะทำในส่วนของทำความรู้จักครับ ให้เพื่อนๆทำความรู้จักว่าสกิลนี้เป็นยังไงไอเทมนี้เป็นยังไงนะครับ ไม่ได้โชว์ในส่วนของ Performance นะครับ เพราะว่าผมไม่มีงบประมาณนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ